สวัสดีครับผม สิ่งสำคัญในการดูแลสุขภาพร่างกายของเรานะครับผมนอกจากการออกกำลังกายเป็นประจำอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือการดูแลควบคู่กับการออกกำลังกายก็คือการนั่งสมาธินะครับ เพราะว่าผมให้ความสำคัญกับการนั่งสมาธิ นะครับสำคัญเป็นอันดับหนึ่งคู่กับการออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะครับผมเพราะ การออกกำลังกาย เราจะได้ความแข็งแรงร่างกายแข็งแรงทางด้านร่างกาย ส่วนการนั่งสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เราจะได้ ความแข็งแรงทางด้านจิตใจ สำหรับสองอย่างนี้จึงเป็นสิ่งจำเป็นและสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตของเราในทุกๆวันนี้ ความแข็งแรง ทางด้านร่างกายควบคู่กับความแข็งแรงทางด้านจิตใจ นะครับผม สองสิ่งนี้สำคัญที่สุดและก็จำเป็นที่สุดในการดูแลสุขภาพร่างกายของเราในชีวิตประจำวันในทุกๆวันนี้นะครับสำหรับผมนั้นให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายและการดูแลสุขภาพควบคู่กับการนั่งสมาธิ เจริญ สติและ เจริญปัญญาไตร่ตรองพิจารณา คิดทบทวนนะครับผมด้วยสติปัญญาด้วยสมาธิของเรานะครับผมอยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมให้หันกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพทั้งด้านร่างกายและจิตใจ